หลังจากมาตรการภาครัฐประกาศใช้ออกมาอย่างต่อเนื่องในการกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยจากพิษโควิด -19 หนึ่งในโครงการที่กระแสเหมือนจะไม่ปังแต่ประกาศใช้แล้วกลับดันยอดขายผู้ค้าเพิ่มมากขึ้นและมีคนสนใจสมัครรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการจนเต็ม 10 ล้านคนอย่างรวดเร็วก็คงหนีไม่พ้นโครงการคนละครึ่งหลังประกาศใช้เพียงแค่สัปดาห์แรกค่ะทีมข่าวของสำนักข่าว INN ก็ได้ลงพื้นที่ไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดและตลาดตามแหล่งท่องเที่ยวก็พบว่ามียอดขายหลังจากมีโครงการคนละครึ่งเพิ่มขึ้นมากพอสมควรซึ่งจากการไปสอบถามนางสาวมายุรียี่หลั่นสุวรรณแม่ค้าร้านหมูสะเต๊ะปลาหมึกย่างตลาดน้ำตลิ่งชันก็ได้เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะว่าโครงการคนละครึ่งช่วยทำให้ยอดขายในการขายสินค้าเพิ่มมากขึ้นโดยประชาชนที่เดินทางมาเลือกซื้อสินค้าในตลาดน้ำส่วนใหญ่หากพบร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนี้ตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าทันทีโดยไม่ลังเลเลยค่ะทำให้มียอดขายเพิ่มขึ้นอีกกว่า 1,000 บาทต่อวันจากปกติที่ยอดขายอยู่ประมาณวันละ 1,000 ถึง 1,500 บาทก็ทำให้มียอดขายสูงสุดไปถึงวันละ 2,500 บาทแต่ประชาชนและลูกค้าก็ยังคงไม่ค่อยเข้าใจการใช้งานผ่านโครงการนี้มากนักนะคะจึงอยากให้ภาครัฐประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้นเพื่อให้ประชาชนเข้าใจในรูปแบบในการใช้เงินผ่านโครงการหากมองถึงเสียงสะท้อนจากผู้ค้าก็ถือว่าโครงการนี้กลับมากระตุ้นยอดขายได้เพิ่มขึ้นถึง50%แต่ก็ต้องดูต่อไปในระยะยาวค่ะว่ากำลังซื้อของประชาชนจะต่อเนื่องหรือไม่ขณะที่ภาครัฐผู้กำหนดนโยบายและโครงการนี้อย่างทางกระทรวงการคลังเองก็ออกมาเปิดเผยยอดล่าสุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะอย่างนายพรชัยธีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินในฐานะที่เป็นรองโฆษกกระทรวงการคลังบอกว่าโครงการคนละครึ่งที่ได้เปิดให้ประชาชนที่สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตั้งแต่ 16 ตุลาคม 2563 ก็มีผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการเต็มแล้วค่ะ 10 ล้านคนเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2563 ซึ่งระบบจะทำการตรวจสอบและก็ส่ง SMS แจ้งยืนยันสิทธิ์โดยเร็วนะคะทางนี้สำหรับยอดลงทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบและยอดผู้ได้รับสิทธิ์ที่ถูกตัดสิทธิ์จากการไม่ใช้จ่ายภายใน 14 วันจะถูกรวบรวมและก็เปิดให้ประชาชนได้มาลงทะเบียนกันใหม่ต่อไปค่ะนอกจากนี้ความคืบหน้าล่าสุดนะวันที่ 28 ตุลาคม 2563 ได้มีร้านค้าเข้าร่วมโครงการและกว่า 400,000 ร้านค้าและก็มียอดการใช้จ่ายสะสม 1,255 ล้านบาทแบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่าย 626 ล้านบาทภาครัฐร่วมจ่าย 598 ล้านบาทยอดใช้จ่ายเฉลี่ย 229 บาทต่อครั้งและก็มีการใช้จ่ายครบทุกจังหวัดค่ะโดยจังหวัดที่มีการจ่ายสะสมมากที่สุด 5 อันดับแรกนะคะคือกรุงเทพมหานครสงขลานครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีและก็เชียงใหม่ค่ะซึ่งทั้งเสียงสะท้อนจากทั้งสองฝ่ายทำให้เห็นว่าโครงการนี้พอที่จะกระตุ้นและก็มีแรงผลักดันกำลังซื้อของประชาชนให้ออกสู่ตลาดมากขึ้นและมีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจแต่ในระยะยาวจนกว่าจะหมดโครงการนั้นก็คงต้องมาดูว่าจากที่มาแรงในช่วงต้นจะแผ่วปลายหรือไม่ก็คงต้องมาวัดกันแต่หากมองโครงการที่ออกมาแม้จะประสบความสำเร็จหรือเป็นที่น่าพอใจของภาครัฐและประชาชน แต่อาจจะยังไม่เพียงพอต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ภาพรวมในปีนี้ก็ยังคงติดลบแม้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังของกระทรวงการคลังจะขอปรับประมาณการเศรษฐกิจไทยในปีนี้ติดลบน้อยลงจากเดิมที่คาดว่าจะติดลบ 8.5% เหลือเพียงติดลบ 7.7% แต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวเลขที่ยังคงน่ากังวลบนภาวะวิกฤตเศรษฐกิจท่ามกลางโควิด -19